สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาท้าทายความรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษของคุณ มาลองดูสิว่าคุณจะตอบได้กี่ข้อมาเริ่มกันเลย
Revenue, revenue.
แปลว่าอะไร A แท้จริง B รายได้ C การแลกเปลี่ยน D ยุ่ง คำตอบที่ถูกต้องคือ B รายได้
Build, build.
แปลว่าอะไร A นิตยสาร B บทเรียน C ทำให้ตกใจ D สร้าง คำตอบที่ถูกต้องคือ D สร้าง
Refugee, refugee.
แปลว่าอะไร A อูฐ B กับ versus C ผู้ลี้ภัย D ทางออก คำตอบที่ถูกต้องคือ C ผู้ลี้ภัย
God, God.
แปลว่าอะไร A การต่อสู้ B พระเจ้า C แก้ไข D ค้นหา คำตอบที่ถูกต้องคือ B พระเจ้า
Suffer, suffer.
แปลว่าอะไร A ที่สุด B ถ่านหิน C ทุกข์ทรมาน D เหยื่อ คำตอบที่ถูกต้องคือ C ทุกข์ทรมาน
Must, must.
แปลว่าอะไร A สุด B ย่อยอาหาร C ต้อง D ผิดปกติ คำตอบที่ถูกต้องคือ C ต้อง
Torque, torque.
แปลว่าอะไร A มอบอำนาจ B สั่น C หลัก D แรงบิด คำตอบที่ถูกต้องคือ D แรงบิด
Read, read.
แปลว่าอะไร A นอกเหนือจาก B อ่าน C ก้อง D ปกติ คำตอบที่ถูกต้องคือ B อ่าน
Short, short.
แปลว่าอะไร A ซอก B ไลล่า C ยอดเยี่ยม D สั้น คำตอบที่ถูกต้องคือ D สั้น
Bleak, bleak.
แปลว่าอะไร A ฟาร์ม B เยือกเย็น C สารประกอบ D ที่ลี้ภัย คำตอบที่ถูกต้องคือ B เยือกเย็น
Climate, climate.
แปลว่าอะไร A แขนขา B ภูมิอากาศ C เปิดเผย D การสำรวจความคิดเห็น คำตอบที่ถูกต้องคือ B ภูมิอากาศ
School, school.
แปลว่าอะไร A รอยประทับ B บาง C โรงเรียน D ศีลธรรม คำตอบที่ถูกต้องคือ C โรงเรียน
Option, option.
แปลว่าอะไร A สูง B ตัวเลือก C ประวัติย่อ D พัดลม คำตอบที่ถูกต้องคือ B ตัวเลือก
Trust, trust.
แปลว่าอะไร A เบลอ B ช่อง C เชื่อมั่น D คณบดี คำตอบที่ถูกต้องคือ C เชื่อมั่น
Guide, guide.
แปลว่าอะไร A คำนำหน้า B ม้า C แนะนำ D เสียสละ คำตอบที่ถูกต้องคือ C แนะนำ
Chronic, chronic.
แปลว่าอะไร A เรื้อรัง B สวมใส่ C กระจาย D ประกัน คำตอบที่ถูกต้องคือ A เรื้อรัง
Thumb, thumb.
แปลว่าอะไร A ลูกค้า B จินตนาการ C สกัด D นิ้วโป้ง คำตอบที่ถูกต้องคือ D นิ้วโป้ง
Optic, optic.
แปลว่าอะไร A เรื้อรัง B นิ้วเท้า C เกี่ยวกับสายตา D ค่อนข้าง คำตอบที่ถูกต้องคือ C เกี่ยวกับสายตา
Presume, presume.
แปลว่าอะไร A จัดแสดง B หูหนวก C สันนิษฐาน D การข่มขืน คำตอบที่ถูกต้องคือ C สันนิษฐาน
Fat, fat.
แปลว่าอะไร A อ้วน B เป็นที่นิยม C เชิงลบ D รูปร่าง คำตอบที่ถูกต้องคือ A อ้วน
เป็นยังไงบ้างคะ ตอบได้กี่ข้อกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กันด้วยนะคะ